ฮัลโหล ฮัลโหล test test หน้าดำไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดำหรอกเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย กลับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับผม กับจักรยาน Java เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แป๊บหนึ่งไปอ่านก่อน โอเค มาแล้ว กับจักรยาน Java อ่า รุ่น โอเค Feroce ครับผม โอเค จักรยานแบรนด์นี้อ่าหลายคนอาจจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ เป็นลายลักษณะนี้หรือไม่ก็เปลี่ยนลายไปนะครับอ่าเฟรมรู้สึกของเขาเนี่ย ตั้งแต่พัฒนามาก็คือเฟรมจะเป็นทรงเดิมนะครับ Feroce นะสำหรับ Feroce นะ เฟรมทรงเดิม แต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับอ่าอย่างเช่นปีนี้ปีนี้ปีเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าปีใหม่ๆก็ไม่ใช่รถจะรถจะใหม่เสมอไป หรือว่าเฟรมจะดีเสมอไปก็คือโอเคมันเฟรมเดิม บางทีคนซื้อปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า ปั่นหนักเป็นพันโลก็มีนะครับ หรือว่าซื้อ สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าเก็บเก็บไม่ปั่นเลยฝุ่นเกาะอย่างเงี้ยก็มีนะ ก็ไปดูรถเอานะครับผม แต่สำหรับคันนี้อย่างนี้เลยครับ เยี่ยม ดูดิ แค่ดูไกลๆแค่เนี้ยยังหล่ออ่ะ ดูใกล้ๆนี่คือแบบหลงรักกันนะครับผม คันเนี้ยไซส์ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะ เดี๋ยวเราไปเช็คอีกทีหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะครับผมสำหรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม คันนี้น้ำหนักประมาณ แปด โลนิดๆ ผมให้เลย แปด โลนิดๆ แน่นอน เออ ถ้าเกิน ถ้าเป็นเลขเก้าเนี่ย ผมให้เตะเลย เอ้ย ไม่ใช่ โอเค เออ เอา แปด โลนิดๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมคาร์บอนนะ ตะเกียบหน้าคาร์บอนนะครับ ชุดขับตัวนี้มาพร้อมกับ SRAM SRAM เนี่ยขึ้นชื่อว่าชุดขับน้ำหนักเบาแล้วก็แม่น ดุดันกดปึกปึกปึกเปลี่ยนปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็น Shimano ก็จะนุ่มนุ่มนวลนวลหน่อยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นชุดขับ SRAM สิบ speed นะครับผม โอเค มาพร้อมกับล้อ Deca นะครับ เจ็ดร้อยซีซี ขอบสูง สี่สิบ นะครับผม ขนาดยางต้องเอาขนาดนั้นเลยไหม โอเค ขนาดยาง ยี่สิบห้า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับผม โอเค อ่า ตัวนี้ผ้าพันแฮนด์เรายังไม่ได้พันนะครับ เพราะว่าเอารถเก่าอ่ะต้องเข้าใจนะแบบพันผ้าพันแฮนด์อ่าไม่สวยอย่างเงี้ย เราก็ถอดออกตอนล้าง service ให้ แล้วเดี๋ยวเราจะพันกลับไปให้นะครับ ไม่ใช่เอาของเละๆพันกลับไปให้นะ เราเอาของใหม่พันกลับไปให้อะนะครับ เข้าใจไหมครับ เออ เนี่ยซื้อที่ร้านไม่ใช่ โอเค เราไม่อยากจะขายรถอะเข้าใจปะผมไม่อยากขายรถ แต่คือมาซื้อที่เนี่ยที่ไหนไม่รู้อะแต่ว่ามันได้รถสวยนะ อ่ะ รถสวย รถดีนะครับ ไม่ต้องแบบดูว่ารถยำไม่ยำ คือไม่ต้องห่วงอะรถดีแน่นอนอะนะครับ ประมาณนี้ก็มาซื้อที่นี่นะ โอเค กลับมาที่ รถคันนี้นะอ่าถ้าขายไปแล้วก็ช่างมันไปดูคันใหม่ ถ้ายังไม่ขายก็รีบๆซื้อนะครับ โอเคไปไปดูกันคันนี้ มาครับผม นี่เป็นไง โคตรสวยอะแบบดำดุอะนะครับแบบดุจริงๆคันนี้ มา มาเริ่มกันขั้นแรกครับผมตัวเฟรม เฟรมเป็นเฟรมคาร์บอนนะครับตะเกียบหน้าคาร์บอน สังเกตจะมีลาย คาร์บอนนะครับนี่ลายคาร์บอนนะครับ ดูการ สกรีนสีนะครับ แบบเฉียบคมมากนะครับผมเรียบเนียนไปกับตัวรถนะครับผมนี่นะครับ ข้างหน้าจะ สกรีนเป็นอันนี้สัญลักษณ์เขาแบบ Transformer นิดๆนะครับผม โอเค นี่เป็นไง สไลด์คาร์บอนครับผม นี่เป็นไงครับ โอ้โห โคตรขี้โม้อะช่องเนี้ย นี่เป็นไง ดูดิ ดูดิ เนี่ยให้ดูเลยเป็นแบบวิดีโอเลยแบบนี่คือกล้อง โฟร์ โฟร์ เค นะ แบบถ้าไม่ชัดนี่คือเพียงกล้องทิ้งนะครับ โอ้โห เป็นไง ซูมโฟกัสไม่ทันนะครับ โอ้โห เป็นไง รถสวยอะครับผม คือจักรยานจาว่าก็สวยอยู่แล้วนะ แล้วก็คันนี้สวยด้วยนะครับ อ่า เป็นไง ต้องรีบแล้วอย่างเงี้ย โอเค ล้อดูครับล้อ ล้อดำกิ๊บนะครับผม สวยงามครับ ยางนี่ไม่ต้องห่วง เอาไปใช้เลย ประมาณนี้นะครับ เบรกกับ SRAM ด้วยครับ เบรก SRAM ตึ๊บๆนะครับ นี่ครับ เป็น ก้าม shifter นะครับ SRAM ครับผม SRAM กดปัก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 มีอันนี้อันเดียวนะ ใช้อันนี้อันเดียวพอไม่ต้องแบบมีอันเล็กอันใหญ่นู่นนี่นั่น ใช้อันนี้อันเดียวพอนะครับผม เดี๋ยวมาสอนการใช้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับคนที่ปั่นไม่เป็นนะครับผม โอเค เบาะ fix นะครับผม โอ้โห ฟิสิกส์นะครับผม เป็นไง แค่เบาะถอดเบาะอย่างเดียวก็ เอ่อหลายตังค์แล้วนะครับผม เบาะนี้นะครับ เบาะแบนด้วยเป็นไง โอ้โห มาดูที่เฟืองครับ นี่คือเราไม่ได้ถอดเฟืองเลยนะ แค่ล้างอย่างเดียวนะ คือแบบ โอ้โห สวยงามนี่ครับ SRAM นะครับผม นี่ก็ SRAM จาน SRAM คือของเขาเนี่ย อ่า คันนี้เนี่ย มันดีตรงที่ว่า SRAM มันให้ SRAM มาทั้งทีเนี่ย มันให้ SRAM เต็มกรุ๊ปนะครับ เข้าใจไหม พอเต็มปุ๊บน้ำหนักที่มันโหลดมามันก็เบาอะครับ คันก็เลยเบาอะนะ เออ เบา ถ้าเบาอะมันดียังไงอะ ก็ อ่า รถสิบล้อที่บรรทุกทรายกับรถสิบล้อที่ไม่บรรทุกทรายอะ เวลาเหยียบแข่งกันอะ ใครจะชนะอะ เท่านั้นเองนะ โอเค เข้าใจกันนะ โอเคนะ แต่ว่าถ้าจุดหมุนรถที่หนักๆเนี่ย มันดีอะนะ แบบรับรับแรงได้ดีอะ จุดหมุนรถที่หนักๆอะ มันย่อมไหลไปไกลกว่านะครับ ก็ไปคิดกันเอาเองนะนะครับ แต่คันนี้น้ำหนักเบาจริงครับผม สตาร์ทก็อ่าไม่ต้องกินน้ำมันเยอะนะครับ ประมาณนี้ โอเค จบการรีวิวคันนี้เป็นที่เรียบร้อย ถ้าสนใจคันนี้ก็ ไม่ต้องถามราคาเท่าไหร่ เข้าไปดูที่อ่า ชื่อเนี่ยข้างหลังเนี่ยอะไรก็ไม่รู้กันเอาเองนะครับผม ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ พอติดตามปุ๊บมีรถมาปุ๊บจะได้กระดิ่งเลยแบบขึ้นเลยอะไรประมาณนี้บอกว่าเฮ้ยมีรถมาใหม่แล้วสวยๆอย่างเงี้ย อ่าคันเก่าลูกค้ามีมา turn เราได้นะ คือเรารับซื้อรถบ้านแหละพูดง่ายๆคือแบบไม่รับซื้อรถญี่ปุ่นมือสองนะครับ เราจะเช็คสภาพรถก่อนของลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าจะมาหาเราคือเราเช็ครถก่อนเลยว่ารถสภาพเป็นไงครับพี่อ่าหนักหนาสาหัสไหมครับอะไรประมาณนี้คนที่เอาไปต่อเนี่ยพี่มันจะปวดหัวเขาไหมครับอย่างเงี้ยเออก็ถ้าไม่ปวดหัวก็โอเคยินดีครับผม นะก็ถ้าใครต้องการ turn หรือต้องการรถคันนี้อ่า หาเอาเองนะว่าจะติดต่อที่ไหนนะครับ โอเค บ๊ายบาย กดติดตามไว้ บ๊ายบาย